สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แป๋วมีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับคนรักหนังที่ด้านบ้านอยู่ไกลโรงหนังเหลือเกิน จะออกมาดูทีนึงก็แสนจะลำบาก เรามีรถโรงหนังแล้วนะคะ เอาไปฉายให้ดูใกล้ๆบ้านเลย ดูฟรีด้วยเหอะ นี่คือบรรยากาศในรถโรงหนังหรือซีนีโมบายคันแรกในประเทศไทยและทวีปเอเชีย ที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนร่วมกับภาครัฐ ทุ่มงบ สี่สิบ ล้านบาท ให้ช่างผู้ชำนาญการพิเศษที่ประเทศฝรั่งเศสประกอบรถคันนี้ขึ้นมา โดยใช้เวลาถึง สาม ปี เพื่อเป็นโรงหนังเคลื่อนที่ขนาด หนึ่งร้อย ที่นั่ง แล้วส่งกลับมายังประเทศไทยโดยยอมเสียภาษีนำเข้าอีก สี่สิบ ล้านบาท เพื่อนำพาหนังไทยและหนังนานาชาติ ไปฉายให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้ชมกันแบบฟรีๆ ด้วยที่นั่งสะดวกสบายและแอร์เย็นฉ่ำไม่แพ้โรงหนังชั้นนำที่ตั๋วราคาแพงๆเลยทีเดียว ที่สำคัญระบบฉายหนังบนรถซีนีโมบายยังรองรับทั้งระบบ สอง มิติและ สาม มิติ ทั้งจากคลังหนังในหอภาพยนตร์และหนังหลักรถทั้งเข้าใหม่และหนังเก่าหาดูยากนับร้อยๆเรื่อง โดมสุขวงศ์ผู้อำนวยการหอภาพยนตร์บอกว่ารถโรงหนังคันนี้อาจจะดูเป็นสิ่งใหม่ของเมืองไทย แต่ที่ยุโรปมีมานานแล้ว เพราะเขาให้ความสำคัญกับการดูหนัง ซึ่งไม่เพียงเป็นการเสพความสุนทรี แต่การดูหนังในโรงยังให้ประสบการณ์ชีวิตและปัญญาด้วย
เราต้องการให้ให้ใช้หนังเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ นะผมคิดว่าหนังเป็นสื่อ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น มันรวมเอาสารพัดสื่อนะที่เรียกมัลติมีเดียมารวมในหนัง แล้วโดยเฉพาะถ้าดูในโรง มีศักยภาพ มันจะไม่เหมือนกับเราดูคนเดียวอย่างนั้นเหมือนกับการค้นคว้าหาข้อมูลแต่การดูหนังร่วมกับคนอื่นในโรงเป็นกิจกรรมทางสังคมของมนุษย์
รถโรงหนังซึ่งรอบๆรถเพ้นภาพจากหนังดังหลายเรื่อง โดยฝีมืออดีตนักเขียนโปสเตอร์หนังมือหนึ่งของไทยเปียกโปสเตอร์ คันนี้เตรียมออกเดินทางไปมอบประสบการณ์ดูหนังในโรงให้แก่คนไทยทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะคะ โดยจะเริ่มหมุนล้อในปีหน้าที่ภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน สาม จังหวัดชายแดน เพื่อปลอบประโลมจิตใจที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสถานการณ์อันตึงเครียด ใครอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ดูหนังในรถสุดไฮเทคแบบนี้แล้วก็คอยติดตามความเคลื่อนไหวในเว็บไซต์ของหอภาพยนตร์นะคะ ติดตามเป็นระยะระยะไปเลยค่ะ